มิติใหม่แห่งการรีวิวโรงพยาบาลรักษาคนโดยพรีเซนเตอร์คือหมา ให้มันจึ้งให้มันจึ้งอยู่หมองนี่ อันนี้ฉันพาแม่มาหาหมอแล้วจ้ะ เพื่อมาทักทายข้าวเหนียวขี้กระโปงหมาเพราะรถฉันเด่นมากเหลืองอลามงามตาจ้า ได้รักษาฟรีบ่นี่ครับ ได้รักษาฟรีบ่ครับ <laughs> ได้รักษาฟรีบ่ครับรีวิวแลกค่ารักษาแม่ได้บ่ครับ ได้บ่ครับ เฮ้ย บ่แท้บ่ครับ พี่น้องแอบสลุดครับ <laughs> เร็วๆผมต้องการให้แม่รักษาฟรี อันมันสีมิติใหม่หมาโลงไอ้รีวิวโรงพยาบาลนี่สิครับ เอาเลยจ้ะพวกเธอมิติใหม่แห่งการรีวิวโรงพยาบาลกายภาพจ้ะทุกคนจ๋า Absolute Health นะจ๊ะทุกคนเป็นโรงพยาบาลสำหรับกายภาพบำบัดแล้วแต่บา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 ใครอยู่แถวอุดรก็สามารถมาได้ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเขาต้องการให้ลูกชายฉันไปรีวิวโรงพยาบาลเธองงมากโรงพยาบาลคนแต่ให้หมามารีวิว มันจะตรง target ตรงไหนแล้วลูกค้าก็คือเจ้าของน้องหมานี่เหรอโอ้งงไปกันใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนั้นเธอการตอบรับจากพี่ๆเจ้าหน้าที่พนักงานทั้งหมดทั้งมวลของโรงพยาบาลก็คือออกมาต้อนรับข้าวเหนียวขี้กระโปกหมา คือจริงๆน่ะฉันพาแม่ฉันนะทุกคนมาทำการรักษา ย้ำอีกทีว่าฉันพายายยงมาทำการรักษา แต่ว่าเมื่อเห็นรถฉันเข้าจอดพนักงานก็วิ่งกรูกันมาที่รถฉันแล้วก็ตามภาพเลยจ้าไม่มีใครได้รักษาแม้กระทั่งลูกค้าที่นั่งอยู่ข้างในเห็นไหมจะมีพี่ผู้ชายนั่งอยู่ข้างในก็คือ ไม่มีใครต้อนรับลูกค้าเลยจ้าโอ้อันนี้ฉันรีวิวโรงพยาบาลหรือว่าประจานโรงพยาบาล <laughs> คือเขาอาจจะรักษาเสร็จไปแล้วป่ะลุงเก่งใช่ใช่อาจจะรักษาเสร็จไปแล้ว แต่ว่าพี่ๆเขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากก็คือ ในเมื่อข้าวเหนียวเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ พนักงานเขาก็เลยออกมารับข้าวเหนียวยันข้างหน้า
ข้าวเหนียวโอ้เหนียวมีความสุขเหนียวชอบสาวๆสวยๆโอ้ที่ sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย sexy lady
มันจะมารีวิวได้ยังไง เนี่ย แม่ สัตว์เลี้ยง
เป็นกรณีพิเศษเป็นกรณีพิเศษ
บ่ได้ได้นี่สองมาตรฐานได้นี่กรณีพิเศษบอกให้เขารีวิวแต่ว่าหมาห้ามเข้า
ไม่ใช่ลูกอุ้งเท้ามืออะไรนะ
อุ้งเท้าหมาหมาห้ามเข้า งงยืนงงในดงหมาห้ามเข้าแต่บอกว่าให้มารีวิวโรงพยาบาลคนให้หน่อย มันงงตั้งแต่ให้หมามารีวิวโรงพยาบาลคนแล้วก็บอกว่าหมาห้ามเข้างง
เหนียวก็งงครับอยากให้เหนียวรีวิวแต่ว่าไม่ให้เหนียวเข้า
ฉันจะบอกพวกเธอนะจ๊ะว่านี่ไม่ใช่หมาจ้านี่คือลูกชายคนเล็กของบ้าน ผู้สืบทอดมรดกแห่งตระกูลฉันจ้ะพวกเธอจะมา discredit ลูกฉันว่าลูกฉันเป็นหมา อันนี้ฉันรับไม่ได้และฉันมั่นใจว่าลูกฉันก็รับไม่ได้ หมาตรงไหน เธอเอาปากกามาวงเลยนี่มันหมาตรงไหน นี่มันลูกคนหนึ่งนี่มันเด็กผู้ชายชัดๆเลยเนี่ย เห็นป่ะนี่
ไม่เหมือน
เอา
เราต้องเข้าข้างหมอ
เอา ประตูกับ
ล็อก
พ่อแล้วล่ะครับ เข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้ลูก เห็นไหมน่ะป้ายน่ะ อ้าว ยึดใจแล้วเด้อวันที่นี่ โอ้ย เอาเห็นเจ้าของ
เห็นเจ้าของในกระจกโอ้
ทำไมมันหล่อจังเลยนะ โอ้ ทำไมมันหล่อจังวะดูดิ โอ้มันมีหล่ออ้ายเอาหล่ออ้า ก็เรานั้นมันคนละชั้น ผมเป็นลูกชายคนหนึ่งของบ้านทำไมต้องบอกว่าผมเป็นหมา ไม่เคยเป็นหมาและไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นหมา ผมคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมแค่อยากเข้าไปในโรงพยาบาล พี่เขาบอกว่าหมาห้ามเข้า ส่องกระจกดูความหล่อตัวเองเฮ้อไม่เห็นจะมีหมาตรงไหนเลย นี่มันลูกชายบ้านนี้ มีสองหูหนึ่งจมูกหนึ่งปากสองตาเหมือนกับยายยงทุกอย่างเลย พ่อกับผมก็น่าโอ้ทำไมสวยจังเลยครับ มีแฟนหรือยังครับพี่ครับพี่ๆบอกหน่อยทีว่าผมเหมือนหมาตรงไหนฮะหรือหมาเหมือนผม ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าผมเป็นหมาหรือหมาเป็นผม ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าผมเป็นหมา ตั้งแต่เด็กจนโตยายเลี้ยงผมมากับมือ เอาอะไรมาเป็นหมาเสียใจมากเลยนะเนี่ย จะไม่มาอีกแล้วนะครับที่เอฟจลุดเฮลเนี่ยเขาบอกไม่ให้หมาเข้าอ่ะ พี่ๆต้องไปหาเหนียวที่บ้านแล้วเหนียวขึ้นรถดีกว่า เสียใจพูดมาได้ยังไงเราเหมือนหมา เหนียวไม่เคยเหมือนหมาเลยนี่ มีคนใช้เปิดประตูให้ขึ้นรถขึ้นรถแล้วไม่สนใจแล้วที่นี่ไปแล้วยายกลับบ้านเรากันเถอะ เขาบอกว่าเหนียวเหมือนหมาหมาตรงไหนนี่มันลูกชายคนหนึ่งชัดๆยายไม่ต้องรักษาแล้วงอนแล้วยายออกเลยขับกลับเลย